สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่Papon Channel สำหรับวันนี้เราก็จะมาฟังสรุปพ่อบ้านสุดเก๋าตอนที่ 4 และตอนที่ 5 กันต่อเลยนะครับ ตอนที่ 4 เช้าวันนี้ทัตสึกำลังเล่นวอลเลย์บอลกับพวกแก๊งแม่บ้านอยู่ จู่ๆก็มีทีมคุมะแบร์มาขอเล่นด้วย เพราะเนื่องจากว่าพวกเขานั้นได้จองสนามไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โอ้โห ทีมคุมะแบร์นี่ทำไมมันดูเถื่อนดีจัง <laughs> ซึ่งทั้งสองทีมที่เล่นวอลเลย์บอลนี่ฝีมือสูสีกินกันไม่ลงเลยล่ะครับ สุดท้ายแล้วก่อนจากกันก็ขอถ่ายรูปแชะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองครับทุกคน เย็นนี้มิคุเลิกงานไวก็เลยไปแวะดูของกินก่อนกลับบ้าน แต่ระหว่างทางก็ได้เจอทัตสึที่กำลังซื้อกับข้าวมาทำอาหารตอนเย็นอยู่พอดี ซึ่งทัตสึก็ได้บอกมิคุว่าตอนนี้กำลังทำภารกิจสะสมตาปั๊มย่านการค้าอยู่ ซึ่งถ้าสะสมคะแนนครบแล้ว ก็จะสามารถเอาไปลุ้นแลกของรางวัลได้ยังไงล่ะ และของรางวัลที่ทัตสึอยากได้มากที่สุดก็คือ เครื่องดูดฝุ่นครับทุกคน ซึ่งการลุ้นรางวัลก็ไม่เป็นดั่งใจเขา พอทัตสึได้รางวัลเป็นเจ้าตุ๊กตาแทน แต่มิคุกลับดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าตุ๊กตานั้นมันน่ารักเหลือเกิน ลูกพี่ทัตสึครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะ <laughs> เช้าวันต่อมาพ่อมิคุได้โทรมาบอกเธอว่ากำลังจะเข้ามาเยี่ยมนะ ซึ่งมิคุก็ได้บอกพ่อเธอไปว่าทำไมไม่มาบอกก่อนหน้านี้เราจะได้เตรียมของไว้ให้กิน ทัตสึก็เลยบอกมิคุไปว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาจัดการเรื่องอาหารให้เอง เมื่อพ่อและแม่มิคุมาถึงแล้วทัตสึก็เตรียมน้ำชาขนมออกมาให้ แม่มิคุถึงกับเอ่ยชมว่าทัตสึทำขนมและน้ำชาอร่อยมากจริงๆเป็นปลื้มแทนลูกสาวที่ได้แฟนดีๆใช่ไหมล่ะครับคุณแม่ ซึ่งในระหว่างนั้นพอมิคุก็อยากจะคุยเพื่อสานสัมพันธ์กับทัตสึบ้าง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะคุยยังไง เพื่อให้สนิทกับทัตสึไวๆสักที สักพักหนึ่งเขาจึงชวนทัตสึไปเล่นแคชบอลด้วยกันดีกว่า ซึ่งความใฝ่ฝันลึกๆของพ่อมิคุแล้ว ถ้าเขามีลูกชายก็อยากจะให้มาลองเล่นด้วยกันสักครั้งหนึ่ง และที่สำคัญเลยนะครับทุกคน ผมคิดว่าพ่อมิคุเนี่ยเขาเปิดใจให้กับทัตสึแล้วต่างหาก เพราะยังไงแล้ว เขาก็คิดว่าทัตสึนี่แหละเหมาะสมและสามารถที่จะดูแลลูกเขาไปได้ตลอดชีวิตยังไงล่ะ และนี่ก็คือสภาพหลังเล่นกับทัตสึเป็นไงล่ะครับ <laughs> ถึงกับติดต้นไม้เลยล่ะครับคุณพ่อ เย็นวันถัดมามิคุกลับมาบ้าน ก็ได้เห็นสภาพบ้านแบบเละเทะเป็นอย่างมาก เธอจึงถามทัตสึว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมบ้านถึงเละแบบนี้ล่ะ ทัตสึจึงบอกเธอไปว่าเจ้ากระสุนทมิฬมันบุกบ้านยังไง มิคุก็เลยถามว่ากระสุนทมิฬอะไรหรอ ทัตสึจึงบอกว่านั่นไงกระสุนทมิฬ <laughs> โอ้ยที่แท้มันก็คือแมลงสาบนี่เองครับทุกคน <laughs> สุดท้ายแล้วทัตสึก็เลยจุดน้ำมันหอมดับกลิ่นไล่เจ้าแมลงสาบออกไปนั่นเองครับ จะว่าไปแล้วจุดอ่อนของลูกพี่ทัตสึก็คงเป็นเจ้าแมลงสาบสินะ <laughs> เช้าวันต่อมาทัตสึและมาสะไปซื้อชุดซานต้าที่ห้างโดยทัตสึตั้งใจว่าจะไปทำอาหารเลี้ยงเด็กและมอบของขวัญให้แก่เด็กๆเนื่องในวันคริสต์มาสที่ศูนย์เด็กเล็กใกล้ๆบ้านของเขานั่นเองครับเด็กๆมีความสุขเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่ได้กินอาหารอร่อยๆจากทัตสึ Merry Christmas นะเจ้าเด็กน้อยทั้งหลาย และในคืนนั้นเองทางด้านพ่อมิคุกำลังซ้อมชวนทัตสึเล่นแคชบอลอีกครั้งหนึ่ง สงสัยจะติดใจเจ้าลูกเขยจากการเล่นแคชบอลครั้งก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ตอนที่ 5 ทัตสึได้มารับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านคาเฟ่จิงกิเทเขานั้นตั้งใจที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อของขวัญให้กับมิคุนั่นเองล่ะครับระหว่างนั้นเองก็มีลูกค้าลักษณะเหมือนยากุซ่าได้เข้ามานั่งคุยงานกันในร้าน เพื่อนๆเห็นทั้งสองคนนี้น่าดูโหดๆใช่ปะแต่ดูเมนูที่เขาสั่งซะก่อนดีอย่างแบ๊วเชียวไม่ว่าจะเป็นลาเต้น้องแมวเหมียวหรือสตรอเบอรี่ mix berry สีชมพูหวานแหววขนาดนี้ต่อให้โหดขนาดไหนเมนูของกินก็ยังน่ารักนะเนี่ยทุกคนว่าจริงไหมครับ <laughs> ตกเย็นมิคุเพิ่งเลิกงานมาเธอรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าได้ทำโอทีติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวันแล้วทัตสึเลยบอกว่าเขานั้นได้เตรียมอาหารไว้ให้กินมากมายเลยล่ะแม้ว่าจะเป็นสลัดโสมเกาหลีข้าวต้มใส่เม็ดบัวและอีกหลากหลายเมนูดูๆแล้วเป็นอาหารที่บำรุงร่างกายโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยช่างเป็นพ่อบ้านที่ใส่ใจคุณแฟนดีจริงๆเลยนะครับทุกคนครับและที่เด็ดสุดๆก็คือชุดเครื่องนวดผ่อนคลายที่ทัตสึได้ใช้เงินที่รับจ็อบจากร้านคาเฟ่ไปซื้อมาให้นั่นเองครับโอ้โห เนี่ยเอาซามิคุฟินไปเลย <laughs> ณที่ร้านซุปเปอร์โซไซเท ระหว่างที่ทัตสึกำลังเลือกซื้อผลไม้อยู่นั้นเขาได้พบกับโทริอิฮิบาระหัวหน้าแก๊งโทริอิผู้เป็นที่ล่ำลือทั้งในและนอกวงการยากุซ่าว่าเธอนั้นมีความงามเป็นอย่างมากทัตสึก็เลยถามเธอไปว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่เจ๊ซึ่งโทริอิก็ได้เล่าว่าหลังจากที่สามีเธอตายไปก็เลยยุบแก๊งทิ้งเพราะเนื่องจากไม่มีเงินและไม่มีเส้นสายพวกที่อยู่ด้วยก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้เลยก็เลยยุบแก๊งทิ้งจบปัญหาไปซะและตอนที่เจ๊โทริอิกำลังคิดเงินทัตสึอยู่นั้นเธอก็มัวแต่ถามนู่นถามนี่จนทัตสึบอกเธอว่าเธอคิดเงินผิดนะแล้วผมก็ลืมเอาบัตรสะสมคะแนนมาด้วยอะเจ๊ซึ่งเจ๊โทริอิก็ได้ขอโทษทัตสึและได้บอกเขาว่ามามาเดี๋ยวปั๊มตายางไว้เป็นหลักฐานให้ก่อนก็ได้คราวหน้าอย่าลืมล่ะแม้เป็นพ่อบ้านนี่อย่าได้ลืมบัตรสะสมแต้มคะแนนเด็ดขาดเลยนะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดมิคุอยู่บ้าน ทันใดนั้นเอง มาสาก็มากดกิ่งเรียกที่หน้าบ้าน และได้แนะนำตัวกับมิคุว่าเขาเป็นน้องร่วมสาบานของลูกพี่ทัตสึและวันนี้ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ลูกพี่ครับ ทุกคนครับ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของทัตสึนะ ทางด้านมิคุก็ได้บอกมาสาว่า ตอนนี้ทัตจังไม่อยู่กว่าจะกลับมาก็เย็นๆละจ้าทันใดนั้นเอง มาสาก็มองเข้าไปในบ้าน เห็นมิคุกำลังเตรียมจัดงานวันเกิดอยู่ เขาก็เลยมาขอช่วยทำด้วย แต่ทำไปทำมาทำไมมันยิ่งเละยิ่งกว่าเดิมเนี่ย <laughs> พอตกเย็นทัตสึเปิดประตูกลับมาเห็นถึงกับอึ้งดูสภาพดิครับทัตสึเลยบอกว่าพอพอเดี๋ยวจัดการเองต้องให้ถึงมือลูกพี่อีกแล้ว และนี่ก็คือสภาพหลังจากที่ทัตสึทำเองแม่มันช่างแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับเนี่ย วันถัดมาทัตสึกำลังนั่งเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะ ทันใดนั้นก็มีลุงแก่ๆหิ้วหมาลงมาจากรถ แท้จริงแล้วเขาก็เป็นยากุซ่าที่เคยอยู่แก๊งเดียวกับทัตสึนั่นเองครับ หลังจากที่คุยกันไปแล้วสักพักหนึ่งทัตสึก็เลยบอกลุงว่าก่อนหน้านี้เขาถักเสื้อมา แต่คนใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยเอามาให้หมาลองใส่ดู โอ้โห พอดีเป๊ะเลย ซึ่งลุงก็ชอบและถูกใจเป็นอย่างมาก ที่เจ้าหมาพิกกี้จังมีเสื้อใส่แล้วเว้ย <laughs> แหมลุง ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ซื้อเสื้อให้ฮะ ระหว่างนั้นท่านประธานสมาคมแม่บ้านกำลังเดินจูงหมาผ่านมาพอดี จึงทักหมาของตาลุงว่าทำไมผอมแปลกๆ เหมือนกับขาดสารอาหารอย่างนั้นล่ะ ทัตสึก็เลยบอกว่างั้นน่าจะต้องล้างสารพิษในร่างกายของหมาลุง แต่เขานั้นดันไม่มีอุปกรณ์ติดมาด้วยนะสิ ประธานแม่บ้านเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เจ๊มีมาพร้อม จัดการได้เลยค่ะคุณทัตสึสักพักหนึ่งทัตสึก็ได้ทำข้าวต้มไก่สูตรล้างสารพิษ มาให้หมาของลุงได้กิน ซึ่งเจ้าหมาชอบมาก กินจนหมดเกลี้ยงเลยล่ะครับ ส่วนลุงก็ขอบใจทัตสึมากๆ ที่ช่วยทำให้หมาของแกกลับมากินข้าวได้อีกครั้งหนึ่งทุกคนครับ จริงๆ แล้วการที่ลุงมาหาทัตสึเนี่ย แกต้องการจะบอกให้ทัตสึกลับสู่วงการยากุซ่าอีกครั้ง แต่เมื่อไม่เห็นทัตสึในสภาพพ่อบ้านแบบนี้แล้ว ลุงแกก็เลยไม่อยากบอกละ ปล่อยให้ทัตสึเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้ไปแหละดีแล้ว เย็นวันนั้นทัตสึกำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งก็ไปเห็นเจ๊โทริอิกำลังเมี้ยวเมี้ยวเล่นกับแมวอยู่ เจ๊แกถึงกับเขิน ที่ทัตสึดันไม่เห็นเธอเล่นกับแมวอยู่พอดี จึงบอกทัตสึไปว่ามองหาเตี่ยแกหรือไง เอาล่ะครับทุกคนสำหรับพ่อบ้านสุดเก๋าตอนที่ 4 และ 5 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을.